สวัสดีค่ะ ฉัน ครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำขนมพื้นบ้าน คือขนมขี้มอด ขนมขี้มอดในวันนี้เราใช้วัตถุดิบ นะคะ เราจะทำขั้นตอนของการทำก็คือ มะพร้าวเราต้องขูดไปคั่ว แล้วก็ข้าวสารก็ต้องแช่ คั่ว ไปดูกันเลยค่ะ มะพร้าวเราทุบแล้วนะคะ แล้วเราจะมาขูด ใช้ กับ มือแมวแบบนี้เลยนะคะ ขูดเราขูดเบาๆ ไม่ให้เป็นเส้นยาวใหญ่มาก เสร็จแล้วไปคั่วกันค่ะ ไปคั่วไฟอ่อนๆจนกรอบนะคะ แล้วจึงค่อยจะไปปั่น มะพร้าวนี่เราคั่วจนหอมนะคะ กรอบดี เดี๋ยวเราจะไปปั่นนะคะ ข้าวสารล้างน้ำสะอาด แช่ อย่างน้อย3 ชั่วโมงนะคะ เราจะมาคั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ ต้อง ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะสีเหลืองเข้มกว่านี้หน่อยนะคะ เหลืองระดับนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นกันค่ะ หลังจากคั่วมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้าวสารนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีตำเราจะปั่นเอาเลยค่ะ เราจะปั่นข้าวคั่วก่อนนะคะ ข้าวคั่วเขา ทำไปเรื่อยจนเสร็จนะคะ ปั่นเสร็จ แล้วเราก็ค่อยไปปั่นมะพร้าวนะคะ เราปั่นข้าวคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปเราจะไปปั่นมะพร้าวนะคะ ข้าวคั่วเสร็จเราจะปั่นมะพร้าวเลยค่ะ นะคะ แบ่งปั่นทั้ง2 รอบ มะพร้าวนี้เราจะไม่ร่อนนะคะ ใช้เลยค่ะ เดี๋ยวปั่นจนเสร็จนะคะมาผสมกัน หลังจากเราปั่น ข้าว คั่วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ปั่น มะพร้าวคั่วนะคะ เรียบร้อยแล้วน้ำตาลเราไม่ปั่นนะเพราะว่าเรามีน้ำตาลละเอียด นะคะเรามาผสมเลยค่ะ ก่อนจะนำไปลงกระทะเพื่อผสมอีกรอบ เราผสมง่ายๆเลยค่ะข้าวคั่วที่เราเตรียมไว้นะใส่ไปเลย นะคะ มะพร้าว คั่ว ปั่นละเอียดตาลนะคะตอนนี้เราใส่ไปแค่80กรัมก่อน ยังไม่ถึง150กรัมนะคะเราจะเอาหวานตามชอบเท่านั้นนะคะ ไม่เอาตามสูตร เพราะตามสูตรรู้สึกว่าจะหวานไปหน่อย เกลือก็ประมาณ1ช้อนชาค่ะ นะคะใส่ไปเลย เราผสมได้แบบนี้แล้วนะคะทั่วกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่กระทะ คั่วนะคะให้ น้ำมัน ในมะพร้าวเนี่ยเขาซึมเข้าในข้าวด้วยนะคะในข้าวคั่ว นะคะไปคั่วกันเลยค่ะ เราจะคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะให้เขาแห้ง แล้วก็ชิมนะเพื่อนนะ เพราะว่าเรา จะเอาหวานตามที่ชอบค่ะ ตามสูตรที่ให้ไว้อาจจะหวานเกินสำหรับบางท่าน นะคะน้ำตาล150กรัมเนี่ยหวานนะคะ อันนี้เราจะเอาหวานแค่ปลาแรมปลาแรม ไม่ต้องหวานมาก กำลังดีสำหรับเราแล้ว ใช้น้ำตาล80กรัม ที่ตามสูตรไว้ให้150กรัม เราลดลงไปเกือบครึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการหวาน ตอนนี้เขาเข้ากันดีแล้วนะคะแห้งร่วนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ จะมาตักใส่พักถ้วยไว้ก่อน ก่อนที่เราจะไปห่อ ใส่ถุงนะคะวันนี้เราจะใส่ถุงเล็กๆกับใส่กลวยให้เพื่อนดูนะคะ ทำกลวยโบราณนะคะ เขาจะใช้พันนะคะ พันแบบนี้ค่ะพันให้เล็กๆ เราต้องการให้ตรงนี้มันติดแล้วใช้สกอตเทปปิดเลยค่ะ เราทำกลวย นะคะให้ชมแค่3อัน เดี๋ยวเราจะใส่ถุง นะคะใส่ถุงซีลแบบนี้นะคะเป็นถุงไอศครีม นะคะ แล้วก็มีถุงขนมเล็กๆแบบนี้ด้วย นะคะ กรอกใส่กลวยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะทำแบบโบราณ ก่อนที่จะมากรอกต้องเย็นก่อนนะคะให้เขาเย็นก่อน เคาะให้แน่นๆหน่อยนะคะ เวลาคนโบราณก็เวลาถึงก็เปิดแล้วก็กรอกเลยค่ะใส่ปากเลยค่ะไม่ต้องใส่อะไรแล้ว นี่นะคะ พับ แล้วสกอตเทปติด แบบนี้เลยนะคะ เสร็จค่ะ1ชิ้น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำจนเสร็จแล้วมาชมกันนะคะ อันนี้เราจะมาใส่ ถุง หวานเย็นของเราเลยนะคะ ใส่กรวยเลยค่ะ ใส่กรวยยากนะคะเราใช้ช้อนกาแฟเลยค่ะ ตักกรอกแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมขี้มอดของ ทำไม่ยากค่ะวัตถุดิบน้อยใช้เพียง ข้าวสารคั่วมะพร้าวคั่วน้ำตาลหวานตามชอบ หรือและก็เกลือเล็กน้อยนะคะ จะเห็นว่าขั้นตอนของการทำอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ทำแล้วอร่อยค่ะ นะคะเด็กๆสมัยโบราณนะคะ เวลาเล่นโดดยางก็จะมีขนมประเภทเหล่านี้นะคะ ทานไปโดดยางไปสนุกดีเด็กๆนะคะ จะเห็นว่า ขนมโบราณประเภทนี้จะเสียยากนะคะไม่เสียง่ายนะคะเก็บได้เป็นเดือนๆเลย เขาถึงนิยมทำให้เด็กทาน เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วนะคะจะเห็นว่าขนมโบราณนี้ถ้าเราไปทางภาคใต้เนี่ยจะมีเยอะ ภาคกลางมีแต่จะใส่กระปุกหรืออาจจะใส่ถุงแบบนี้นะคะ เท่าที่ ทานเป็นขนม ท้องถิ่นหรือขนมพื้นบ้าน เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปต่างๆของเราอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ